จะไปซื้อขนมร้านเดิมเอ้ยงบ20 บาททุกคน เดี๋ยวหารองเท้านึง ที่ผมจะขับจักรยานผมไปซื้อขนมที่ผมต้องมาถ่ายคลิปเพราะผมเดี๋ยวต้อง ลงคลิปไปร้านลุงไปร้านที่แบบขนมแบบเก่ามาก บางที่สมัยก่อนๆ บางครั้งมันก็มีขนมสมัยก่อนๆที่ มีขาย หรือบางครั้งไม่มีขาย ที่ในเซเว่นอีเลฟเว่น
ไม่ผมลง
ฮะ เนี่ย คือผมใส่ท่อมาให้มันแบบเท่ๆหน่อย
เพื่อน
ฮะ
ไปไหนอ่ะ
ไปร้านลุง
ไปร้านลุงที่ขาย
ร้านลุงขาย ไปกินหม่าล่ามาแล้วเหรอ
30แล้วนะ
ชีบอกว่า ไปร้านลุงเหมือนเดิม เมื่อก่อนเนี่ยหมามันจะตัวใหญ่แต่ตอนนี้เลี้ยงชิวาว่าอะไรข้างบ้าน เฮ้ยมันตามมา หมาตามมาแต่ดูใจดี ดูแบบน่ารักกว่านี้อีกอะน่ารักไก่ตัวที่แบบ น่ารักกว่าอะไรวะ หมาตัวเล็กทั่วไปอะ คือผมกลัวว่าเขาจะไม่ให้ถ่ายคลิปเลย ผมสามารถขับซิ่งได้ด้วยนะแต่ผมถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวกล้องหล่นเดี๋ยวโทรศัพท์แตก โทรศัพท์เครื่องนี้ผมซื้อมา 8,000 กว่าบาทแต่พี่สาวผมก็บอกว่าห้ามทำพังเด็ดขาดเสียแพงด้วย ใช่ เฮ้ย โทรศัพท์แตกเฮ้ย คนมาถึงแล้วสนามเด็กเล่น เฮ้ย เราถึงแล้ว ไม่ได้ ทุกคนเดี๋ยวผมตัดตอนที่ซื้อขนมเสร็จ ผมได้ขนมงบ20มาเนี่ย ขนมงบ20 บาททุกคน เนี่ยโอ๊ยเฮ้ย ทุกคนที่ผมด่าเมื่อกี้ผมโดนด่า กูมาสนามเด็กเล่นทีไรกูโดนด่าทุกทีควายเว้ยอุ้ยขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ ขอโทษนะ ขอดีขอโทษดิ ขอโทษ ทุกคนผมไปละ คลิปเดียวโทรศัพท์กูก็แตกนะ เฮ้ย เฮ้ยผมขอโทษ เมื่อกี้ที่ผมด่าเมื่อกี้ไอ้คนสนามเด็กเล่นเนี่ยมันชอบแกล้งข้าตลอดไหม มันอุ๊ย มันเป็นอะไรมากหรือเปล่า ใช่ งง งงโคตรโคตรงงงงโคตรโคตรงง เฮ้ยหยอกเล่น ขับรถแรงไม่ได้เดี๋ยวโทรศัพท์หล่น เดี๋ยวเอาไว้ไหน เอาโทรศัพท์เครื่องเนี่ย 8,000 กว่าบาท เฮ้ย โอมามีมา โอมามี ที่บ้านผมจะอยู่นี่ เลี้ยวซ้ายไอ้ซ้ายขวาขวา เลี้ยวเอ้ยโทรศัพท์จะหล่น เมื่อกี้รถมันกระเด้ง ก็เดี๋ยวโทรศัพท์แตกไง เนี่ยคือจุดร้านหมูกระทะนี่คือร้านหมูกระทะ จุดที่ข้ามา ถึงสุดแล้ว ผมจะถึงสุดแล้วทุกคน รถมันจะสั่นหน่อยรถมันจะสั่นอยู่นะเพราะปกติ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บานบาน ดอกไม้บาน เอ้ย ซื้อขนมเอ้ย ไอ้แถวนี้แหละที่หมาชิวาว่าเมื่อก่อนเนี่ยหมาดุมากเมื่อก่อนเนี่ย แต่ตอนนี้มันเสียชีวิตแล้วซื้อหมาชิวาว่ามาโคตรน่ารัก ทุกคน มาถึงบ้านแล้ว ปิดคลิปเลยทุกคน